Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีคนรอคอยเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า ZenlessZoneZero เป็นเกม ไอ พี ใหม่ล่าสุดที่เรื่องราวจะเกิดขึ้นในเมืองมหานครหลังวันสิ้นโลก เกมนี้จะมาพร้อมกับงานศิลป์แห่งอนาคต ตัวละครที่โดดเด่น และ gameplay action สะใจ โดยผู้เล่นเนี่ยนะครับจะได้รับบทเป็น Proxy และเริ่มต้นการผจญภัยกับกลุ่มพันธมิตรเพื่อพิชิตศัตรูที่ขวางทาง และไขปริศนาใน New Eridu ที่หลบภัยสุดท้ายสำหรับมนุษยชาติ โดยเกมนี้นะครับมาพร้อมกับกราฟิก สาม มิติสไตล์อนิเมะที่ผู้เล่นสามารถควบคุมตัวละครต่างๆ เพื่อปลดปล่อยทักษะที่น่าตื่นเต้นและ combo ได้อย่างต่อเนื่อง รับรองว่าสะใจสาย action อย่างแน่นอนครับ ก่อนที่เกม Zenless Zone Zero จะเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสเปคที่เขาแนะนำกันดีกว่าเนาะ ระบบ พี ซี Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบ RAM แปด จิก การ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ระบบ iOS iPhone รุ่น สิบเอ็ด Pro ขึ้นไป iPad Processor เอ สิบสาม ขึ้นไป RAM สี่ จิก ยังไม่รองรับอุปกรณ์ Mac นะครับ ระบบ Android ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด Dimensity แปดพันสองร้อย หรือ Kirin เก้าพัน RAM แปด จิก ขึ้นไปนะครับ ส่วนสเปคขั้นต่ำนะครับ ระบบ พี ซี Intel Core ไอ ห้า Gen เจ็ด RAM แปด จิก การ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นไป ระบบ iOS iPhone รุ่น เอ็กซ์ เอส ขึ้นไป iPad Processor เอ สิบสอง ขึ้นไป RAM สี่ จิก ระบบ Android ซี พี ยู Snapdragon แปดห้าห้า Dimensity หนึ่งพันสองร้อย หรือ Kirin เก้าร้อยเก้าสิบ RAM แปด จิก ขึ้นไป เงื่อนไขของระบบนะครับ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตขึ้นไป DirectX สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ระบบ iOS เวอร์ชันสิบสี่ ขึ้นไป Android เวอร์ชันสิบเอ็ด หรือ Harmony โอ เอส สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ส่วนพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของเกมนี้นะครับ ระบบ พี ซี ต้องการพื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ย สี่สิบห้า จิก และต้องใช้พื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มเติมอีก สามสิบห้า จิกนะครับสำหรับการแตกไฟล์ ระบบ iOS และ Android นะครับ เตรียมพื้นที่ไว้ประมาณ ยี่สิบ จิกนะฮะ และนี่ก็คือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเกม Zenless Zone Zero นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะฮะ สามารถที่จะคลิกมาที่ลิงก์เพื่อมาลงทะเบียนเกมนี้ได้เลยนะครับ โดยเกม Zenless Zone Zero นี้นะครับจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับ เล่นได้ทั้งระบบ iOS Android PlayStation ห้า ส่วนระบบ pc ต้องรอดาวน์โหลดทาง Epic Game Store นะครับ สามารถกดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะ นี่ครับเขาก็จะมีให้เลือกนะว่าจะล็อกอินแบบไหนนะครับ ก็จะมีให้เลือกตามด้านล่างนี้เลยเนาะ หรือจะกดลงทะเบียนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กรอกอีเมลไป คลิกที่ส่งนะครับ เขาก็จะส่งรหัสยืนยันมาทางอีเมลที่เรากรอกทางช่องด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านสองช่อง อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็คลิกลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยตอนนี้นะครับเกม Zenless Zone Zero มีคนลงทะเบียนล่วงหน้าไปกว่า สี่สิบสี่ ล้านคนแล้วนะครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว ของแจกตอนเกมเปิด เราจะได้รางวัลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีเงินในเกมเนาะ สามหมื่น Master Tape ตรงนี้ก็คือตั๋วกาชาของเกมนี้นะครับ รวมๆแล้ว ยี่สิบ ตั๋วกาชาเลยนะ บูปอง ห้า ชิ้นครับ ตรงนี้น่าจะเป็นกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัวละครระดับ rank A โคลิน โลลิสาวสวยสุดน่ารัก มาพร้อมกับอาวุธเลื่อยไฟฟ้าสำหรับตัวละครนี้นะครับ ก็จะเป็น damage กายภาพ ความสามารถของโคลินนะครับ ก็จะสามารถทำให้ศัตรูลดต้านทานกายภาพลงได้นะครับ ฟื้นฟู mana ให้กับตัวเองได้ แล้วก็จะมีการเก็บ stack เพื่อที่จะสร้าง damage เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ยังไม่พอแค่นั้นนะฮะ มี skill ที่แบบได้รับความเสียหายลดลงด้วยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และการโจมตีของโคลินนี้นะครับ จะเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะด้วยนะ ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูตัวที่ติด stun อยู่เนี่ย ศัตรูตัวนั้นก็จะโดน damage แรงขึ้นไปอีกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครในระดับ rank A ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ด้านล่างของเว็บไซต์นี้นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลให้เล่นด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาทำด้วยกันละกันเนาะ กดไปที่ Play ตรงนี้ได้เลย แล้วก็คลิกคำว่าซื้อของก่อนออกเดินทาง ก็จะมี quest ให้ทำนะครับ อยู่ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้ เบื้องต้นก็จะมีอยู่ สาม กิจกรรมเนาะ แชร์กิจกรรมหน้าเว็บเกม Zenless Zone Zero เราก็กดบันทึกรูปภาพเพื่อแชร์ได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้น ส่วน quest สุดท้ายเนี่ยนะครับ ชวนเพื่อนๆมาช่วยเหลือคุณในแต่ละวัน คุณจะได้รับโอกาสในการเปิดการ์ดหนึ่งครั้งเนี่ย เราก็ต้องคัดลอกและแชร์นะครับ แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปวางบนแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรืออะไรก็ได้เนี่ยนะครับ พอมีใครมากดที่ลิงก์เราเนี่ย เราก็จะได้รับโอกาสในการเปิดการ์ดหนึ่งครั้ง ซึ่งเขาก็จะจำกัดนะครับ ได้แค่วันละหนึ่งครั้ง ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ เมื่อมีเพื่อนของเรามากดที่ลิงก์เราแล้วเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมการจับรางวัลตรงนี้ด้วยนะ เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลตามนี้เลยนะครับ iPhone สิบห้า Pro สาม เครื่อง PlayStation ห้า สิบ เครื่อง Nintendo Switch ยี่สิบ เครื่อง ที่วางโทรศัพท์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น พรมขนปุย หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น fingerboard หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น และ standee ตัวละครแบบสุ่มนะ ตัว ร้อยยี่สิบ ชิ้นนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะโชคดีเนาะส่วนการเล่นกิจกรรมนี้นะครับ สามารถเล่นได้ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งเราจะได้รับของรางวัลเนี่ยนะครับ วันที่ สี่ กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกา ยู ที ซี บวกแปด ของเราก็น่าจะตอน เก้าโมงเช้าเนาะก็คือเกมเปิดเมื่อไหร่เขาก็จะส่งของรางวัลมาทางจดหมายนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นกิจกรรมนี้นะครับ เมื่อล็อกอินหน้ากิจกรรมทุกวันเนี่ยหรือทำ quest ประจำวัน เราก็จะได้รับโอกาสในการเปิดการ์ดทุกครั้งที่ใช้โอกาสในการเปิดการ์ดหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับชุดการ์ดที่เรียงกันเป็นรูปก็จะมีทั้งหมด เก้า ใบเนาะหลังจากที่เราเปิดการ์ดทั้ง เก้า ใบหมดแล้วเนี่ยนะครับการันตีว่าเราจะต้องได้รับรางวัล หนึ่ง ชิ้นแน่นอน สามารถเปิดการ์ดทีละใบได้นะครับเมื่อไอคอนรางวัลที่เหมือนกันเรียงกันเป็นแนวนอน แนวตั้งหรือแนวทะแยงมุมก็จะได้รับรางวัลดังกล่าวทันทีเซอร์ไพรส์เพิ่มเติมครับหากเรียงกันเป็นเส้นตรงสองเส้น รางวัลนี้จะถูกอัปเกรดเป็นของรางวัลที่มีระดับสูงยิ่งขึ้น และทุกครั้งที่ใช้โอกาสในการเปิดการ์ดหนึ่งครั้งนะครับและเปิดการ์ดไปทั้งหมดแล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะได้รับรางวัลหนึ่งชิ้นแล้วนะครับยังจะได้รับชิ้นส่วนอีกหนึ่งอันด้วยนะครับสามารถที่จะนำชิ้นส่วนตรงนี้ไปแลกของรางวัลในร้านค้าแลกเปลี่ยนได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังกันละกันโดยของรางวัลนะครับที่เรามีสิทธิ์จะได้ก็จะมีดังต่อไปนี้รางวัลระดับ A ก็จะเป็น W Engine Rank A Slick of Time ถ้าจะให้อธิบายง่ายมันก็คือการ์ดที่ใส่ให้กับตัวละครนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดใครที่เล่นเกม Honkai Star Rail อยู่นะครับมันก็คือ Light Cone นั่นแหละฮะรางวัลระดับ B ก็คือบูปองรางวัลระดับ C Disk Drive ระดับ A ตรงนี้ก็คือ Artifact นะครับรางวัลระดับ D ก็อาจจะเป็นเงินในเกมหรือไม่ก็ Artifact ในระดับต่ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดการ์ดให้ดูก็แล้วกันนะ สามารถที่จะกดเปิดทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้เป็น Artifact เนาะ Electro ตรงนี้น่าจะเป็นใส่ให้กับตัวละครไฟฟ้าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีเนาะ ของที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกส่งไปยังที่เก็บของด้านล่างตรงนี้ มันก็จะมีอยู่สองฝั่งเนาะ ทางด้านขวากับด้านซ้าย ด้านขวาก็คือที่เก็บของ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็คือของรางวัลที่เราจะได้รับในตอนเกมเปิด เราก็สามารถที่จะเลือกในโกดังแล้วก็ย้ายมาทางด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดมันวางไม่ได้แบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องขยายช่องเก็บของตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งในการขยายช่องเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ไอเทมเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณช่องนะครับ อ่าวางได้แล้วครับ นี่ผมก็เพิ่มปริมาณช่องได้สามอันเองนะครับ เราต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะ ว่าเพิ่มได้กี่ช่องเนี่ยนะครับ วางแค่นี้ไปก่อนกันละกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดกันใหม่ แนะนำว่าทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ เลือกของรางวัลที่ดีที่สุดนะครับ อย่างเช่น ลูกแก้วกลมๆอย่างเงี้ย กาชาสัตว์เลี้ยงก็ถือว่าคุ้มนะครับ ร้านค้าแลกเปลี่ยนในส่วนของตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรางวัลให้แลกอยู่ ห้า อันด้วยกันจำนวนชิ้นส่วนที่ใช้ในการแลกตรงนี้นะครับ มันก็คือ ของรางวัลที่เราได้รับนะฮะ อย่างของผมตอนนี้มันมีอยู่ เจ็ด ชิ้น ถ้าเกิดจะแลกชิ้นข้างบนเนี่ยมันต้องใช้ประมาณ ยี่สิบ เลยเนาะ ก็สามารถที่จะเข้ามาแลกของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาทางด้านล่างของเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะมี skill แต่ละตัวละครให้ดูด้วยนะ สามารถที่จะเข้ามารับชมตรงนี้ได้เลยนะครับ ย้ำกันอีกสักทีเนาะก่อนที่เกมจะเปิดอย่าลืมไปทำกิจกรรมที่ผมบอกไว้ด้วยล่ะถือว่าค่อนข้างสำคัญเลยนะก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับ Zenless Zone Zero ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไป ละ